อุ้ย ได้อันเมนูดีๆ คิดฮอดพ่อเฒ่า ฝีมือพ่อแม่เฒ่านี่ โอ้ เป็นได้กินแฮงว่ะ มาอ้างพ่อเฒ่าก่อน พ่อเฒ่า ได้หยังกินนั่น
กินข้าวในดอก
กินข้าวในดอกคือหยัง
ก็กินข้าวในดอก
อ๋อ กินข้าวในดอก
เออ กินข้าวซื่อๆ นี่แหละ
อ๋อ นี่ กับข้าวผัดหนู ฝีมือข้อยเฮ็ดเอง
มึงมาแต่ไส
ข้อยเฮ็ด
มึงเฮ็ด
แม่น
มีคนกินไป
บ่ทันมี ผัดแล้วเบิ่งว่ะ บายเบิ่งว่าฮ้อนๆ เลยนี่
เออว่ะ
ฮ้อนๆ อุ่นๆ เลย เจ้าเบิ่งเป็นได้กินบ่
มึงคือ นั่งติล่ะ มึงคือดีแต่ว่ะ
เอ้า
มึงมากินนำกูบ่
กินเลย
โอ้
นี่ตอนนี้เป็นแซ่บ
มันแม่นของมึงแท้บ่
ของข่อยแล้วเนาะ เว้ย สิบ่แม่นของเจ้าได้จังใด
เพราะกูย้านมึงตั๋วกูนะ
โอ้ย กูสิตั๋วเจ้าเฮ็ดหยัง สดคำใหญ่นั่นตัว
เอา
แซ่บบ่เนาะ โอ้ย
โอ้ย พี่น้อง หนูนา
แม่นหนูนา ข่อยไปใส่มา
ใส่มา
แม่น ใส่เองกับมือเลยเด้อนี่
หมาคือเก่งเหรอ
เอ้า เจ้าว่าข่อยไผนายพรานเด้นี่
นายพราน
แม่น
คือเก่งเหรอวะ
เอ้า เก่งอะเนาะ
ลิ้นการบ่ ลิ้นการบ่
ลิ้นการคือหยัง
หนังอ่านบ่ ลิ้นการบ่
มันแปลว่าหยัง
เพิ่นว่ามึงเป็นแมว
แนมหยังเดี๋ยวนี้ อุ้ย
ยังงงคำบอกอยู่
แกว่าบอกว่ามึงลิ้นการหลังอ่านบ่
ขี้คร้านบ่
มึงเป็นหมา มึงเป็นหมาช่างเดียว
เราเว้าเฮ็ดหยังอยู่นี่
บ้า เจ้าว่าเขาเป็นหมาบ่
บ่ ก็ว่ามันลิ้นการหลังอ่านบ่ซื่อ
ๆ นั่นล่ะ มันเป็นหมา
โอ้ย
หมาเอ้ย
อุ้ย
หมานี่
อุ้ย
เมียนี่เรียนแล้ว
มาเว้าอยู่เว้ย
กินกิน โอ้ย อย่าไป
เนาะ
หัวซาแล้ว
ถ้าบ่กินก็ไปวะ
นี่ จิ้มน้ำ จิ้มน้ำ
โอ้ย ผู้หัวซ่านี่ว่าดูตาหลานยังไงมันเข้าใจอยู่แล้ว
นี่หยังอีก
หมูหมา
อุ้ย
โอ้ย อีหลีแล้วนั่น
เพิ่นเนี่ย
มันเป็นกินการกินดำด้วยนั่นน่ะ มันเป็นหมาตัวหนึงด้วยนั่นน่ะ
โอ้โห เจ้าคือบอกคือแท้
บอกมันนั่นน่ะนะ
โอ้ย
กินกินพ่อเฒ่า คำยังไง กินอะไรฮู้
มึงว่าไปอะ
บ่ ข่อยเห็นเจ้าบอก ข่อยเลยบอกตาม
โอ้ย
กินอะไรฮู้ ฮู้แล้ว ขี้ดงขี้กา
หมูหมา ปากเอ้ย
โอ้ย แม่งหยังอีกตัวนี้ ไปทางไหนก็ไปเด้อ
พูนไปโรงพยาบาลบ้าพุ่น ไป มึงจะพ้องหัวรออยู่นี่
โอ้ยโรงพยาบาลบ้าไป
มึงจังสิมาไหวดีแท้ ปาดที่โท บัดโทบัดที่หมาเอ้ย
ยำเจ้าเย้
พ่อมึงเนี่ยกูต้องเกี่ยวแล้วกูอ่ะ
เว้ย
ปาดโท เจ้ามาลาลูกเขยกูจังสิ
โอ้ซึ้งบ่พ่อเฒ่า
บ่
มึงเป็นหยังก็ว่า ฮะ ยังอีก
โอ้ยกู มันปวดสมองสิเนาะมัน มาหยัง
เอาเว้าด้วยความหวังดี
มันเป็นหยังบัด
มันเป็นหยังมันบาเจ้านะเป็นหมา เออ
ว่า ใครเป็นหมา
เออ
โอ้ยอยากกูเล่นแบบใดเนาะบัด
เมาเลียนแล้วนั่นน่ะ
แล้วเจ้ามาหยัง
มาจังไดเขามาเขายังว่าหูเลี้ยงติ
อุ้ย
เอีย
มันอียาอีกวันนี้ไหม โอ้ย
กินกินวะ
เผ็ดห่วย
หมูหมานี่
อุ้ย
เออ
อุ้ย ไปไกลๆเด้อหมูหมามันสั่น หมา
วะ คือจะโพดจะโพด ปาดโธ่
ว้ายอิหยังอีกเว้ย
กับว่ามันแม่ก็ว่าเจ้าดาพอเฒ่าแห้งหลาย
เออ มันเพิ่นมาบอกว่าโมยาดาพ่อเฒ่าแห้งหลาย
เออ
มึงด่ากูบ่
บ่ทันด่าอยู่
ด่าน้องยังว่ามันมาหยังก่อน
มันมาบ่รุ่นหมา กินการกินดำมันมาสิ
เออ มันบอกว่ากินแล้วให้ฮู้ก็เป็นหยังกันกินแล้วให้ฮู้เนาะ
มันบ่ฮู้จักความน่ะ
มันหมา
เออ
ภาคไอ้มึงเห็นบ่ผู้เฒ่าเพิ่นว่ามึงน่ะ
มึงก็จำไว้ให้ดี
นิสัยอะ
หยังอีก
มึงจำไว้ทีหลังมึงจะด่าพ่อด่าแม่
โอ้ย
โอ้ซึ้งบ่พ่อเฒ่าโอ้เอามาให้กินซ้ำนี่บ่ต้องซึ้ง โอ้ซึ้งซึ้งซึ้ง ดีใจครับว่าพ่อเฒ่าฮ้องให้เอากับข้าวมาให้กิน
โอ้ย
เช็ดน้ำตาลอยๆแล้วบาดนี้ สุดยอด
โอ้ย เผ็ด
แซ่บบ่
แซ่บอยู่
เออแซ่บไปกินหลายๆ
โอ้ย
จิ้มเอาน้ำตอนใหญ่ๆนั่น
โอ้ย
ฮ้องไห้ โอ้บ่ต้องซึ้งบ่ต้องซึ้งซ้ำนี่บ่ต้องซึ้ง บ่ต้อง ดอก จักเป็นหยัง
พ่อ เอ็มบ่เฮ็ดกับข้าวมาแค่นี้พ่อถึงกับฮ้องไห้เลยติ โอ้ยบ่เป็นหยังดอกเพิ่นเฮ็ดมาให้ทุกมื้อทุกมื้อพ่อคือบ่ฮ้องแต่มื้อนี้พ่อคือฮ้อง
แม่นอยู่
อย่าซึ้งเพิ่นเฮ็ดมาให้กินน่ะนะ
เออ โอ้แบบนี้ดีใจอยู่นี่
เออ
นอนหลับฝันดีแล้วมื้อนี้
มาไห้เฮ็ดหยัง ภาษาพัดหนูก็ไห้เด้อบัดนี้ อย่าไห้อุ๊ย อย่าสิซึ้งหลายนั่นล่ะบอกให้ยอมรับในตัวเพิ่นบ่ยอมบัดนี้มาฮ้องไห้ทีหลัง
เออ
บอกแล้ว
ย้อนรับอีหยังเนี่ย
มาไห้หยังซื่อๆๆอยู่
พ่อเพชรเว้ย
นี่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 
กูเพชร
นี่นี่
เว้ย
นี่เออ
ให้พ้นนี้บ่
เออ ออกมา
โอ้อัน
ออกมา
เออ
วันพระใหญ่เนาะเพิ่นเลยฮ้องไห้
ให้พ้นออกไป
เออ
แม่นอยู่ดอกวันพระใหญ่ฮ้องไห้แล้วบัดนี้
กูบ่หูเรื่องหูเรื่องเลยป่ะ
ไปอีหลา
เออ ห้านี่
วันพระใหญ่ว่าจัน
ที่ละ ย่ามกูบอกเราบ่ฟัง
อีหยังกว่า
ย่ามกูบอกเราบ่ฟัง
ย่ำบวชเราบ่ฟังเจ้าบวชตะหึง
ตะโดดแล้วมันต้องเลี้ยงตะโดดแล้ว
ฮะ
ตะโดดแล้ว
ตะโดนแล้ว
เออพูดถึงว่าวันนี้
โอ้ย
มื้อนี้ก็ทำ
อันไหนอีก
มื้อเนียบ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 ระวังดีๆ
อีหยังมันเป็นหยัง
กินให้แซ่บโลด
เอา ให้ระวังให้กินให้แซ่บแต่อีหยังเจ้าเนาะ
โอ้ยจะห้องแห้งหลาย เขากินน้ำแน่
ฮะ
ให้เขากินน้ำแน่
ผู้ใด
คนในบ้านเฮานี่ล่ะ
โอ้ย กินบ่
บ่
โอ้ยบักอับปีบักผักบ่ล่างบักหนาใหญ่กองเพี้ยนเลยมึงเอาแตะของเผ็ดๆให้กูสิแตก เฮ้ย
กูว่าแล้วมันต้องว่า ว่าแล้วมันต้องเว้า
ผู้ใด
มึงนั่นละ ปะติโต